งัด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 
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel วันนี้มาดูภาพคุณตา
เรามีเอวไหมคุณดาวอ่ะ
คุณเสกหรือว่า
เรามีเอวไหม
ตามเสกแล้วก็ อ่าพ่อเล็กนะครับผมพ่อของแซมสันนะครับอ่ามี เป็นผ้าไหมนะครับผมเอาสโลงแล้วก็ผ้าไหมมา มาโอ้โหมาให้น้องดาวครับผมกับเดอะแก๊งของเราทุกเชือกเลยนะครับผมที่ไปร่วมงานนะครับผม นี่ครับร่วมงานบุญกฐินนะครับผม อ่าพ่อใหญ่เหมาแล้วก็คนเล็กแล้วก็พ่อแม่
มัดมัดมัดเอวให้พอ
แม่ควาน
เอวให้พอดาวหน่อย
บ้าน อ่าสำโรงวิมานหรือว่าบ้านพ่อใหญ่เหมานะครับ มีของมาสมนาคุณหน้ามีของมาให้ อ่าพ่อเลินแล้วก็ทีมงานเด็กแก๊งของเรานะครับผม
บอกว่าเอวน้องดาวอยู่ที่คอค่ะ
สวยมาก
แม่ค่ะแม่เอวน้องดาวอยู่ที่คอค่ะ
พ่อใหญ่เลิน
เลิศลูกเป็นผู้ช่วยเนาะ
อืม นี่เป็นภาพประทับใจมากนะครับผมอบอุ่น นะครับ
ใส่ก็อยากจับมือใส่ก็อยากจับมือ
น้องดาวเป็นสะพานบุญให้ กับผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ผู้ใจบุญทุกๆท่านได้ทำบุญ กฐินนะครับผมบ้านพ่อใหญ่เหมานะครับผมวันนี้ท่านก็มีของมา อ๋อมอบให้เด็กแก๊งของเรานะครับผม
ทางมันไก่ต้นเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้เบาเลิฟทำไร เบาเลิฟทำไรเอ้ย ปึ๊บ
เมื่อนี้โอ้จังเลยอยู่จังผู้ใดที่เป็นของไป
เนี่ยเนี่ย
ทำด้วยล่ะ
พ่อบุญธรรมมามอบ โอ้ สวยมากครับ ไหมครับ โอ้น้องดาวได้แต่งตัวคักเลย
ก็อยากมาตั้งแต่มื้อนั้นละแต่มันมาอะไร พอดีอันนี้ก็ บ่สบายบ่สบายไปโรงพยาบาล อันนี้ก็ออกมาเป็นเรื่องของทาง แรงจากเขาการ ว่ายังเป็นยังอยู่ อ้าว
โอ้ย ฝากมือฝากพวกความ
อันนี้นะผ่าไหมแท้ๆพอพอได้
ตลาดที่รอแท้ไหมเต็มตัวเลยว่าจัด
ขอบคุณหลายๆขนาดการลงทุนกันเออ
ยังขาดอีก
ยังขาดอะไรอีกนะ
แสนคะแนน
เอายังขาดไอ้ อันที่ที่นั่นแหละที่ที่ซื้อนั่นแหละคนคนท่านเด็กครบหรอกครับ
ยังขาด
ครับเพราะว่าเพลงตัวนึงมาเนี่ย
ขอระวางไว้เฉยๆนะครับไม่เป็นอะไรครับน้องดาวนะก็วางไว้
ครับก็คือยอดวันนั้นเนาะแปดแสนกว่าก็คือ เอาไว้ใช้หนี้ เอาไว้ให้ค่าดินเขา
ก็ว่ามันแล้ว
แล้วก็ถวายพระไว้ใช้ตามกิจ
เอาไปเก็บ
สองพัน
ไม่ได้ครับ
มีรางวัลให้อ้วนด้วยบื้อกล้วยกล้วยกล้วย
นะครับที่ที่ที่หักไว้
มาแล้ว
ทีนี้ก็เลย
เจ้าทำ
ว่าจะใช้
เจ้าทำฮะ
มันเป็นมันมีหนี้อยู่เก้าแสน
ค่ะ
ว่าจะใช้หนี้ให้เสร็จด้วยพระอาจารย์บอกว่าโยมอาตมาจะ
มันเข้าประจำที่แล้ว
สองแสนคะแนนเพื่อที่จะสร้างกุฏิกับห้องน้ำ
บ่าวเลิฟผู้บ่าวเลิฟ
สามแสนคะแนนครับผม
ถ้าแม่แม่สนใจอยากจะร่วมทำบุญกับ
ผม
อ่าพ่อใหญ่เหมาอีกก็ติดต่อได้ที่ช่อง YouTube หรือว่า
เออเออปลากระแยงมาเออปลากระแยงครับผมกินด้วยผมกินด้วยเออ
เบอร์อยู่ใต้ลิงก์เบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์ช่อง YouTube นะคะ
ไม่มีครับ ยังไงก็เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าห้านะครับแปดหนึ่งสองสามหนึ่งสามแปดนะครับ ไอดีไลน์ด้วยครับ
สาวปีสาวปี
อยากร่วมพ่อแม่แม่นะครับอยากจะทำสายบุญอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับให้ได้เสร็จนะครับก็ ไปดูกันนะครับ
โมทนาสาธุบุญกับแม่
บุญกฐินนี้ทำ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 ทุกปีเลยครับ
ก็ทำทุกปีแต่ปีนี้ผมเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวให้เด็กแข่งไปร่วมอีกนะครับ
ครับผมถ้ามีโอกาสนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าจะมีเจ้าภาพทำจากไหน ยังไม่ทราบครับผม
พี่เดือนจองแต่ของพ่อของน้ำขนาด
ได้ครับ ครับได้ครับ
จ้าจ้าโมทนาบุญจ้า
สาธุสาธุนะครับผม
พร้อมกันครับ
สาธุ
ครับผม ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องไปซอยเราดีอกดีใจที่เขาก็หิวเลย
<laughs>
เขากินเขากินน้ำไม่ได้บอก วันนี้ก็พูดแล้วก็ดีใจให้มาห้องมา
ไม่ยังกันหนูได้ของฟรีมาหลาย ทั้งบอกกล้วยทั้งบอกเป้
อุ้ยอุ้ยดูอ้วนทำอะไร <laughs> การการหลังมีการการหลังมาหยอกก็มันทำอีก <laughs> เฮ้ย กักขนาดเลย อยู่ใต้พอเล่นนี่ พอธรรมดาเลย โอ้เสียงลมเสียงลม เสียงลมโอ้ยใช่เล็บไปเลย เออป้าสแลมเออป้าสแลมข้างบนนะลมพัดหน้าหนาวมา เออเลยเริ่มตกใจ ตกใจเริ่มตกใจ ตาทำความสะอาดนะครับผมดูเอ้ยเต่ามิ่ง คุณตากวดเลยเดี๋ยวผมนอนเล่นแป๊บเดียว เฮ้ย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 ลุกไปได้ลุกไปได้อื้ออื้ออ้วนแห้ง หนักพุ่งหนักพุ่ง หนักพุ่งหนักพุ่ง เดี๋ยวใกล้จะได้โรงเรียนแล้วใกล้เลยใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยหลังมาคุณตาแล้วบ่เนี่ย ถอยหลังมาคุณตาแล้ว วันนี้ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ เออเตามิงเตามิงจะทำอะไร มิงจะทำอะไรครับโอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเตามิงมาแล้วเตามิงมาแล้ว คุณตามาให้ผมซอยคุณตา มาให้ผมซอยกวด <laughs> ซอยคุณตาแหละครับผมซอยคุณตาแล้ว <laughs> ซอยสะได้ครับเด้อ ซอยสะ <laughs> เออ รู้สึกว่าจะไม่ช่วยคุณตาแล้วครับจะเป็นเอ่อ เออ จะเป็นแผนกอันป่วนเป็นตัวป่วนคุณตาพีกแล้วบัดนี้ บรรยากาศ นี่ไปแล้วอ้อนแล้วอ้อนแม่แล้ว อ้อนแม่แล้วอ้อนแม่แล้ว
ก่อนไปคือยังตัวสร้างหน่อย
อ่ะ นอนกันคุณตาไว้คุณตากวดแล้วบัดนี้
โอ้บ๊อบเลย
เอากอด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 
ไปสามปีเด้อพ่อใหญ่
กอดกอดแล้วกอดแล้วกอดแล้ว กอดแล้วกอดแล้วกอดแล้ว ฝนที่ตกแล้วคุณมิ่งฝนที่ตกแล้วไปเล่นน้ำฝนบ่ กลับบ้านได้บ่น้อนี่มืดมาแล้ว มืดมาแล้วมืดมาแล้ว โย่ <laughs> เอิ้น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 ถอยไปหาคุณตาแล้วเอ้ย เอิ้น เอิ้น อยากหยอกคุณตาแล้วบ่นี่ เออ เอิ้นเอิ้น นู่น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 ซอยซอยซอยผมซอยคุณตา ผมซอยกวดผมซอยกวด รถอะไรมารถอะไรมาครับ รถใครมา โอ้รถแสนคูณ รถแสนคูณรถแสนคูณเอาเอาไปป่วนคุณตาแล้วไปป่วนคุณตาแล้วคุณตาจะกวดเสร็จหรือเปล่า คุณตาจะกวดเสร็จไหมครับ รู้สึกว่าหลานชายคุณตาปิกนี่กำลังซนเลยนะครับ อ่า แล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับผม อ่า แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็กล่าวคำว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ